มาแล้ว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 ทะลุไหมทะลุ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 ตรงนี้นะครับ หลุดไปแล้วนะครับ อุ้ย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  ของคริปโตนะครับ หรือสกุลเงินดิจิตอลนะครับ ใครที่ยังมองว่าเป็นการพนันก็ศึกษาก่อนละกันนะครับเนาะตรงนี้ก็จะไม่มีการชักชวนใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ให้มาเทรดหรือมาลงทุนนะครับ ทุกอย่างนะครับล้วนแต่พี่ๆเลยตัดสินใจเอาเองเลยนะครับอ่ะวันนี้นะครับมาดูกันดีกว่านะครับเอเทนานะครับวันนี้ขึ้นมานะครับตุ๊ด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 นะครับบวกมานะครับ หกสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นมาเยอะมากนะครับ บอกเลยว่าช่วงนี้เหรียญมีมต่างๆนะครับกำลังมาแล้วก็ค่อนข้างมาแรงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญมีม แล้วก็พวกเหรียญสกุลเงินดิจิตอลแต่ต้องย้ำตรงนี้หน่อยว่าส่วนใหญ่นะครับที่ขึ้นมาได้เนี่ยมาจากพวกเหรียญใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเหรียญเก่าๆเนี่ยที่ผมสังเกตและติดตามนะครับไม่ค่อยเห็นเหรียญเก่าๆเนี่ยมาแรงเหมือนเหมือนช่วงเมื่อก่อนเนาะดูอย่างตัวนี้ก็ได้นะครับชิบะอินุนะครับราคาของเขาเนี่ยไม่ได้ขึ้นเยอะเลยนะครับขึ้นไปแค่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับภายในวันนี้นะครับแล้วก็ติดลบทั้งสัปดาห์เนี่ยจะอยู่ที่ สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นไหมว่าไม่ของเขาเนี่ยราคาของเขาไม่ได้ปรับตัวขึ้นสูงเลยนะครับแล้วก็ ถ้าพูดถึงอีกตัวหนึ่งที่ดังๆก็จะเป็น Doge เนาะ Doge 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 ตอนนี้เหมือนจะไม่อยู่ในตารางปะเหมือนจะโดนดันออกไปแล้วอะ อ่ะอยู่นี่เลยชิ้นมุมไปเลยนะครับเห็นไหมว่าบวก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ผมเชื่อเลยว่ามันเป็นสกุลเงินดิจิตอลที่หลายๆคนอาจจะรู้จักกันมาบ้างอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Dogecoin เนี่ยดังมากๆเลยนะครับแล้วก็มีข่าวลือไกลๆมาเนาะว่าทาง Elon Musk เนี่ยจะกลับเอากลับมาใช้ในแพลตฟอร์มนะครับ X ของเขานั่นเองนะครับให้เราสามารถแลกเปลี่ยน Exchange กันได้ในนั้นเลยนะครับแล้วก็ Tesla เนี่ยก็มีข่าวเหมือนกันว่าคือเอาง่ายเป็นตัวเต็งเป็นคู่สกุลเงินตัวเต็งของทาง Elon Musk เลยนะครับสำหรับ Dogecoin เนาะก็อย่างที่บอกนะครับก็มีอีกตัวหนึ่งที่อยากจะพาไปดูก็คือ Pepe นะครับเหรียญ Pepe ไปไหนละเมื่อสัปดาห์ก่อนนะผมเห็นขึ้นมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็น่าติดตามเนาะอ๋ออยู่นี่ เนาะอ๋อ นี่นะครับเปเป้นะครับก็ขึ้นมาไม่เยอะนะครับรู้สึกว่าเนี่ยคือข้อเสียของเหรียญมีมอะคือมันมาไวไปไวเห็นปะคือ เผลอแป๊บเดียวนะครับเห็นปะก็โดนตัวอื่นดันออกไปแล้วนะครับเนาะคอเนี่ยก็ขึ้นมาเยอะอยู่นะครับภายในสัปดาห์นี้นะครับ สองร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อืมกระโดดเยอะมากเลยนะครับและใครที่เริ่มลงทุนในตลาดคริปโตตั้งแต่ภายในต้นปีนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะเพิ่มความแข็งแรงหรือว่าเพิ่มกำไรให้เราในพอร์ตเนี่ยถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับพวกเหรียญคริปโตนะครับต่างๆ Bitcoin เนี่ยเพิ่มมาเยอะมากเลยนะครับใครที่ซื้อ Bitcoin ไว้นะถ้าสมมุติเราลงทุนในสินทรัพย์อย่างทองคำไว้นะครับจะบวกขึ้นมาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับของพอร์ตและใครที่ลงทุนในตลาดหุ้นเซ็ตของเราเนี่ยก็จะบวกอาจจะติดลบอยู่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับต้นปีนี้ต้นปีนี้นะครับเนาะ อันนี้เอาแค่ต้นปีอย่างเดียว ประมาณนี้ประมาณนี้ก็ไม่ไม่ได้แนะนำนะครับ ใครที่กำลังจะลงทุนในพวกอ่าพวกเหรียญมีมต่างๆเนี่ยควรศึกษาให้ละเอียดก่อนนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงเนาะแต่ว่าถ้าใครๆติดตามข่าวอยู่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีคนนะครับที่ change of my life นะครับบ่อยมากจากเหรียญพวกนี้นะครับ ปั้นจากเงิน ห้าหมื่น ไป ห้าสิบ ล้านก็มีมาแล้วนะครับ แต่ว่าก็แนะนำตรงนี้ดีกว่าว่ามันก็เป็นสินทรัพย์ที่เราควรมีเงินถุงเงินถังนิดนึงนะครับ ไม่ควรเอาเงินนะครับไป all in ตรงนี้ เนาะ นี่เนาะบิตคอยนะครับ ชั่วโมงนี้นะครับ สัปดาห์นี้ติดลบมาแล้วนะครับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในชั่วโมงนี้ลบไปแล้ว ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับเนาะ ปิดวันไปนะครับของเมื่อวานเนี่ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าชั่วโมงลบไปแล้ว <laughs> ก็ไม่สำคัญนะครับ อ่ะ Ethereum กันบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็พูดได้เลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าติดตามนะครับสำหรับ Ethereum เพราะว่าเพิ่งยื่นกลตไปเนาะสำหรับ spot นะครับที่จะมีกองทุนเป็นของตัวเองนะครับหรือ อี ที เอฟ เป็นของตัวเองภายในเดือนห้านี้นะครับ เดือนห้านี้ก็รู้เรื่องนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่อาจจะไม่ได้ขึ้นเหมือนแบบ Bitcoin นะครับ ไม่ได้ขึ้นแบบปูดปาร์ตขนาดนั้น แต่ว่าผมเชื่อเลยหนึ่งว่าเป็นตัวเต็งที่น่าติดตามภายในปีนี้เลยนะครับสำหรับ Ethereum อ่ะ นะครับ แล้วก็มี Solana นะครับ คือจะจะสังเกตได้นะครับอ่าเมื่อวานนะครับก็ บี เอ็น อ่า บี เอ็น บี นะครับ Binance เนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับสี่เนาะแล้วก็วันนี้ก็โดน Solana นะครับสอยลงมาแล้วนะครับ เป็นอันดับห้า นะครับ เหรียญที่น่าลงทุน แต่ตอนนี้เหรียญกระแสหลักนะครับ ค่อนข้างขึ้นช้านะครับ ค่อนข้างขึ้นช้าส่วนใหญ่จะติดลบทั้งกระดานมากกว่าเนาะเนื่องจากอิทธิพลของ Bitcoin นะครับ กดดันราคาลงมา แล้วก็ตรงนี้นะครับในมุมมองของผมเองนะครับ ที่มองว่าเอ้ย Bitcoin สวัสดีครับ เข้าออเดอร์ยังนะครับ ตอนนี้ปิดไปแล้วหนึ่งออเดอร์นะครับ ปิดไปแล้วหนึ่งออเดอร์ ปิดไป สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญนะครับ ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองเจ็ดเก้า คูณ rate ตอนนี้นะครับ สามสิบหก บาท ตอนนี้ก็ประมาณปิดไปแล้วประมาณ หนึ่งหมื่น อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ก็พาเข้าออเดอร์ไปไปแล้วเนาะก็หลายๆคนก็อาจจะต้องรอหน่อยเพราะว่ากราฟวิ่งช้ามากตอนนี้กราฟวิ่งช้ามากนะครับสำหรับ Bitcoin ส่วนตัวมองแล้วว่า คือตอนแรกที่วิเคราะห์กันเนาะว่าถ้า Bitcoin ขึ้นไปอย่างต่อเนื่องจนไม่มีอ่าโอกาสให้เราเติมหรือว่าไม่มี supply ให้เราได้เข้าเนี่ยผมบอกเลยนะว่าอาจจะเกิดที่ supply shock ได้นะครับ ก็คืออาจจะทำให้ตลาดเนี่ย อืมมีแต่แรงขายอะแต่ไม่มีแรงเอ้ยไม่ให้มีแต่แรงซื้อไม่มีแรงขายเลยนะ มันค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับ แต่ผิดคาดนะครับ ผิดคาดเนาะนักลงทุนหลาย ๆ คนก็ อ่ากังวลกระวนกังกัง กังวลกระวายใจเกินจนเกินเหตุนะครับเนาะก็ตอนนี้ Bitcoin นะครับลงมาแล้วนะครับลงมาแล้วนะครับ หลังจากยืนเหนือแท่ง week ไปปิดจบแท่ง week ไปนะครับ all time high ของแท่ง week เนี่ยปิดเต็มไปนะครับ นะแล้วก็ลงมานะครับ ถึงราคาประมาณ หกหมื่นสี่พัน นะครับสำหรับ Bitcoin สำหรับ Bitcoin สำหรับ Bitcoin ก็ก็ถือว่าลงมาให้ใจชื้นกันนะครับสำหรับนักลงทุนระยะยาวนะผมเคยอ่าผมได้พาไปดูแล้วแต่วันนี้ไม่ได้เปิดให้ดูเนาะก็สำหรับนักลงทุนระยะยาวเนี่ยบอกเลยนะครับว่ายังไม่ใช่ช่วง bull run นะครับแบบเต็มร้อยนะครับหรือว่า parabolic pump นะครับของ Bitcoin ขึ้น อ่ายังไม่ช่วยใช่ช่วงขาขึ้นของเขาแบบว่า แบบ ถ้าพูดแบบง่ายๆก็คือยังไม่ใช่ช่วงแบบวิ่งแรงจริงๆนะครับของ Bitcoin เนาะถ้ามองว่าวิ่งแรงจริงๆเนี่ยต้องขึ้นไปยืนเหนือราคาประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับแล้วก็ไปต่อเนาะอันนี้จะมีโอกาสสูงมากที่จะไปแตะราคา หนึ่งแสนสองหมื่น นะ หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญดอลลาร์นะครับสหรัฐ เพราะฉะนั้นต้องชนะ all time high ก่อนนะครับของแท่ง week ของสัปดาห์ที่แล้วก่อนไม่งั้นก็ยังไม่มีสิทธิ์นะครับที่กำลังจะอาจจะขึ้นไปเลยนะ แล้วก็วันนี้นะครับสำหรับ Bitcoin ก็วิ่งเป็นกรอบ sideway นะครับวันนี้เราก็จะเล่นเป็นกรอบ sideway เนาะ เห็นไหมผมก็พาผมก็พาอ่าพา sell พา S ตรงบนนี้นะครับพา S ตรงบนนี้ไปนะครับเนาะก็ได้ประมาณสองเจ็ดเก้านะครับก็เก็บสั้นๆเอานะครับกราฟแบบไม่ได้วิ่งเยอะมีจังหวะก็พาเข้านะครับใครที่ชอบนะครับชอบซิ่งซิ่งนะครับบรรยากาศการซิ่งเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะครับสวัสดีพี่ตอตอนะครับสวัสดีครับผมก็ ใครที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้นะครับวันนี้เราก็มีสอนนะครับจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์เข้ามาได้เลย อ่ะ วันนี้วันนี้ Bitcoin ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการวิเคราะห์สั้นๆเนาะวันนี้ไม่ได้เตรียมข่าวอะไรมาวิเคราะห์ให้มากมายนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับมันจะเป็นการรบกวนเพราะว่าหนึ่ง ตอนนี้คือผมมองว่านักวิเคราะห์หลายๆคนก็ไม่ได้วิเคราะห์แบบแม่นยำอะไรขนาดนั้นขนาดนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับเกิดการวิตกกังวลนะครับเนาะว่าแรงขายจากพวกกองทุนต่างๆนะครับเริ่มเทขายกันเป็นจำนวนมากนะครับตอนนี้คือเทเทขายซะเป็นส่วนใหญ่เนาะแต่ว่าก็ยังมีกองทุนอันดับหนึ่งเบอร์ต้นๆของเราเลยจาก BlackRock นะครับที่ยังถือไว้อยู่นะครับมูลค่าของเขาเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย เจ็ดสิบสี่ เหรียญ Bitcoin นะครับถ้าคิดเป็นเงินนะครับก็ อ่าเดี๋ยวเปิดเครื่องคิดเลขแป๊บ นะครับเยอะมากนะครับเยอะมากสำหรับ BlackRock เนี่ยเป็นกองทุนอันดับหนึ่งเลยนะครับที่ถือ Bitcoin เยอะที่สุด อ่ะ เอ้ยไม่ใช่อืม หนึ่งสี่นะครับ หก สองเจ็ดสี่คูณหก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 นี่นะครับก็จะคิดเป็นจำนวนประมาณเท่านี้นะครับประมาณเกือบพันล้านเกือบพันล้านบาทไทยนะครับเยอะมากๆนะครับตอนนี้นะครับและถ้าสมมุติเลยแต่ว่าผมจะบอกงี้ว่าช่วง halving นะครับหลังจากเดี๋ยวผมจะเปิด R ให้ให้ดูกันเล็กน้อยเนาะสำหรับ halving อ่าแป๊บนึงนะมันมีบทมันมีของอีกคนหนึ่งที่เขาทำกราฟไว้นะครับว่า เป็นกราฟสายรุ้งนะครับ บิตคอยนะครับจะไม่ได้ขึ้นเลยนะครับจะไม่ได้ขึ้นเลยเหมือนที่หลายๆคนคิดเนาะว่าเอ้ยพอประกาศ halving ขึ้นมาอ่าประประกาศ halving เข้ามาแล้วเนี่ยสวัสดีครับพี่ๆต่อตอนะครับสวัสดีครับ อ่าพี่หยกสวัสดีครับก็อ่าไม่ได้ประกาศแล้วก็ พาขึ้นเหมือนทองคำหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่หลายๆอ่าที่หลายๆคนเข้าใจกันเนาะ จริงๆประกาศ halving นะครับจะมีการที่ใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับในการเดินทางนะครับ เนาะการพาราคาขึ้นไปบนจุดสูงสุดนะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับการที่ Bitcoin จะขึ้นไปแตะ หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ดอลลาร์ได้มีโอกาสนะครับมีโอกาสเลข <laughs> อัตรานะครับดอกเบี้ยนะครับ มาแล้ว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 ทะลุไหมทะลุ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 ตรงนี้นะครับหลุดไปแล้วนะครับ อุ้ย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  เป็นยังไง <laughs> โอ้ยเป็นยังไงล่ะ แปดร้อยแปดเหรียญแล้วครับ แปดร้อยแปดเหรียญแล้วนะครับวันนี้นะครับแปดร้อยแปดเหรียญแล้วนะง่ายๆพูดแล้วมันง่ายใช่ไหมมันง่ายแค่นี้เองขอบพระคุณมากค่ะบวกมาห้าร้อย นะครับอ่ะผมให้ดูให้ให้แชทดูนิดนึงนะครับขอให้แชทดูนิดนึงอันนี้ในบ้านฟ้านะครับอันนี้ในบ้านฟ้านะครับอันนี้ผมไม่ได้ไปบีบคอเขาให้พิมพ์นะครับ <laughs> อ่ะขอบคุณมากเลยนะครับก็อ่าเข้าไปพิมพ์ในห้องห้องพูดคุยให้ผมหน่อยนะครับว่า อ่าแคปแคปลงให้ผมก็ได้แคปลงให้ผมก็ได้นะครับว่าบวกห้าร้อยขอบคุณโค้ชคิงแค่นี้กำลังใจดีๆแค่นี้พอครับไม่อยากได้อะไรเลย นะครับอ่ะแค่นี้พอ ขอบพระคุณจริงๆครับขอบพระคุณจริงๆก็วันนี้อาจจะประมาณนี้ประมาณนี้หนึ่งทุ่มครึ่งมีเรียนมีเรียนเหลือเวลาอีกสิบห้านาทีให้เตรียมตัวสำหรับใครที่ยังไม่ได้เตรียมตัวยังไม่ได้เตรียมแอปยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะครับไปเตรียมตัวให้พร้อมนะครับและมาเจอกันตอนหนึ่งทุ่มครึ่งอ่ะนะครับเราจะเจอกันในห้อง private ของเรานะครับเป็นห้องปิดใครที่อยากจะเข้ามาเรียนไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับสอนแบบปิดเพราะว่าหนึ่งเลย ต่อต่อนะครับให้ให้ผมบินบ่อยมากนะครับงอนนะครับงอนนะครับก็ขอไปสอนแบบสบายใจดีกว่าเนาะพูดอะไรหลายๆอย่างก็สะดวกกว่า นะครับใครที่อยากจะได้แบบเต็มๆเลยนะครับเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันได้นะครับจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์วันนี้ผมมาจะขอตัวไปก่อนนะครับและขอบคุณมากๆเลยสำหรับการกดติดตามการกดหัวใจแล้วก็ของขวัญต่างๆนานานะครับขอบพระคุณมากๆเลยวันนี้บ๊ายบายผมไปและเจอกันนะครับ